ครบระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตรกับ Hoka Carbon X สอง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมไม่ได้เป็นนักวิ่งที่สาย performance หรือสาย speed เราน่าจะเป็นนักวิ่งสายชิลมากกว่านะครับ รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมเจออะไรบ้าง สิ่งแรกที่ผมเจอกับรองเท้าคู่นี้อย่างแรกเลยคือตัวพื้นที่ผมรู้สึกค่อนข้างแข็ง จากที่คลิปเก่าผมบอกแล้วว่าก่อนหน้านี้ผมใส่ไนกี้มาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Nike ที่เป็น Zoom X นะครับ ในตัว Next Percent หรือตัว Invincible เองก็ตาม หรือ Nike ที่เป็นในตัว React นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom Fly นะครับ หรือ Pegasus พอมาลองรองเท้าคู่นี้ครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่ามันแข็ง หลังจากผ่านไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ในการวิ่งของผมเนี่ย ประมาณ หกถึงเจ็ด ครั้งได้เนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เออ ความแข็งที่เราสัมผัสได้ในช่วงแรกมันเริ่มลดลงจริงๆ ในเพจเนี่ยพี่ๆหลายคนนะครับบอกว่า เฮ้ย ลองวิ่งไปก่อนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรเนี่ย เดี๋ยวมันจะนุ่มเอง ซึ่งก็จริง วันนี้ผมออกไปวิ่งที่สวนรถไฟมานะครับ ได้ สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ใส่รองเท้าคู่นี้นะครับ Carbon X สอง ไปวิ่ง ตัว Meta Rocker เนี่ย ถ้าจะเห็นเนี่ย ถ้าดูจากทรงเนี่ย ของ Meta Rocker เนี่ย ก็คือมันจะทำให้การแกว่งขานะครับ smooth เหมือนเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ก็คือลงแล้วไป อย่างเงี้ย มันจะ มันจะกลิ้งอย่างงี้ไปเรื่อย รองเท้าคู่นี้ผมลองแล้วผมก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คือมันไปเรื่อยๆจริงๆในคอมเมนต์หลายๆคนก็บอกว่า เอ้ย คุณต้องวิ่งประมาณต่ำกว่า หกสิ คุณถึงจะได้รู้ถึงประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้จริงๆ ก็จริงครับ ผมลอง ผมก็ไปลองวิ่งมาแล้ว แต่ว่าผมวิ่ง ห้าจุดห้า กว่าๆเลยประมาณกิโลเดียวผมก็เหนื่อยแล้ว ปัญหาที่ผมพบจากรองเท้าคู่นี้จุดเดียวที่ผมเจอก็คือในส่วนของตรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่มร้อนๆ สีๆ กับฝ่าเท้าผมค่อนข้างมาก จากการวิ่งประมาณ สิบเจ็ด โลในวันนี้นะครับ ช่วงนี้ครับ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้ดีนะครับ โดยรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับ กับราคาที่ผมได้มาเนี่ย ความเห็นส่วนตัวผมเนี่ย ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ดีอีกหนึ่งคู่เลยสำหรับการใส่วิ่งในการวิ่งระยะทางไกลๆเนี่ย ผมว่ารองเท้าคู่นี้ผมเข้าใจแล้ว Hoka ถึงโปรโมทว่ารองเท้าคู่นี้คือรองเท้าที่ไว้สำหรับการวิ่งอัลตร้ามาราธอนหรือมากกว่านั้น ผมเข้าใจ character ของรองเท้าคู่นี้กับความเรื่อยๆของมันนี่แหละครับ ไอ้ความเรื่อยๆของรองเท้าคู่นี้แหละครับ มันจะทำให้คุณไปได้ไกลขึ้น โดยที่คุณยังเค้น performance ของคุณได้อยู่ ในคลิปแรกเนี่ยที่ผมลงรองเท้าคู่นี้ไปที่ผมไปวิ่งครั้งแรกเนี่ยครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนี้นะครับว่าเฮ้ยรองเท้าคู่นี้จะต้องใส่นะครับวิ่ง pace ห้าต่ำกว่าห้าลงไปสำหรับผมเนี่ยนักวิ่งสายชิลรองเท้าคู่นี้อาจจะเป็นรองเท้าอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ผมจะใส่ในวันที่ผมอยากจะชิลๆสบายๆหรือไปเรื่อยๆของผมแต่มันก็จะมีรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่พี่ๆหลายคนเนี่ยแนะนำไม่ว่าจะเป็นตัว Clifton แปด เองก็ตามหรืออีกตัวหนึ่งก็คือตัว Rincon สาม และผมก็ฟังเพื่อนๆหลายคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาในคลิปของผมเนี่ย ก็ได้ตัว Rincon สาม เนี่ยมาได้ลองแล้ว Rincon สาม เป็นยังไงยังไม่ได้ลองใส่วิ่งสักกิโลเลยนะครับใส่แค่ลองครับว่าใส่ได้ผมไม่รู้ว่าเรียกสีอะไรอ่ะอันนี้ยังไม่เคยลองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองให้นะครับน่าจะมาเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ของ Hoka นะครับคู่ที่สองผมต่อจากตัว Carbon X สิ่งแรกเลยที่แกะกล่องมาแล้วเจอคือ น้ำหนักเบามากซึ่งผมจับครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเบาผมเอาไปลองเทียบกับ Next Percent มา Next Percent ของผมเนี่ยเบอร์ สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยน้ำหนักจะอยู่ประมาณสองร้อยนะครับผมรู้สึกว่าความความเบาเนี่ยใกล้เคียงกันมีจุดหนึ่งที่ผมแกะกล่องขึ้นมาแล้วรู้สึกเลยนะครับจาก Rincon สาม ตัวนี้คือตัวลิ้นรองเท้าอะครับ เมื่อเทียบเนี่ยครับผมเทียบกับตัว Carbon X สอง ให้ดู นะครับเห็นไหมฮะผมรู้สึกว่าลิ้นรองเท้าของตัว Hoka เนี่ยค่อนข้างสั้นมากผมไม่เข้าใจในเรื่องของการดีไซน์อีกจุดหนึ่งคือตัวเชือกตัวนี้ครับว่ามันจะมีไว้ทำอะไรเพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมดึงแล้วผมใส่เนี่ยใส่รองเท้าและดึงตัวนี้ครับในในการสวมรองเท้าอะผมว่ามันขาดแน่นอนใน Instagram คนที่ใส่รองเท้าคู่นี้หลายคนก็ตัดหน่อไปเรียบร้อยแล้วเพราะรู้สึกว่า มันมันมีไว้ทำไมอะเดี๋ยวไปใส่วิ่งกันดูนะครับแล้วจะได้รู้ว่าผมรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้คอยติดตามชมในคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปของผมเราจะได้พูดคุยกันในสิ่งที่เราชอบนะครับการวิ่งหรือรองเท้าวิ่งต่างๆฝากคุณผู้ดูทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็น่าจะเป็นคู่นี้แหละไม่น่าจะเป็นคู่ไหนแหละนะครับหรือ มีคู่อื่นมาแทรกนะครับ วันนี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ